วะเรอดบดอเวทีผ <tr ue moder ne> <t> ่าตบลกกดอดอเวทีต <t anything> <t> ัวใหญ่ก็มากระดอกว่าเลืตากว่าจิ้กี้ขอโตตาทูตาดวดเลยตันหียวโอ้ตบลอกดอเนี่หรอตาตบวใหญ่พ้อนี้เด้อเยอจนเลยไทยรัฐออนไลน์หรอปะเยีฮีเน่วดานเลืดเลนิวส์ตาทูตาดวดนี่หรอตันียใหญ่้อนี้ขี้ชิี้เยขีกระดขี้ชเย่ เนอตาทูตาด,ดวาเลต์นี่ใหญ่นี่เดเลดิลนิวส์นี่อาไวตระจรลตทูตาดวตานี่อันมีเว้ได้ตร,ราาวจร,ราาวัรรพินโยพงเจรินเนาะอาไวมีเวด้อยู่ก็เป็นนายกสมาคมหูราศาส์นานาชาติอับบาโตพา,าทยาอย่าเนาะเทวิดาเลเกเวิดาตาทูตาด,ดวาเอ,าอา่ออคู่นาะล้วก็เจเตี้ยหัวชูเตเวิดานี่นี่อืมโอเค แต่นี่ยยากคนียวเอาเวทุเวดัวเวพาเวได้เจจาอีกว่าลราอุเพล็งหรือสันเดย์เลืมึงข้อที่แล้อยู่กรนีเอาเวกุยเวได้เจจาอีกแต่เวได้เลยควรลดอาการจู้จี้เสียเงินเพราะเพศตรงข้ามการใช้ใจไม่ควรฟุ่มเฟือยเอาเวนี่ดัว่าเวได้จจจาเนี่ยหรอเตวไดาควรลดอาการจู้จี้เนี่ยแตวได้กว่าเราเอาอุปเล็งหรอสันเดย์นี่เตวไดาเลย มาโลจิกากวนตัยอาจิอาริเจพูเตวะดาดีนี่เนาะตุมิทิย่าลอตาลอตุมิวะลาอีอาจิอาดามาโลจิกาเจพูเนาะตนนนลินดาโพจุปราหกิจปาลอก็ผีตะละบ้าเมบีลอชิกาตานบ้าเมอาวางานะมีกะซะสอเดดุเวดาเนาะอาวาโอลอมีโคเจนลอตามาปาตันเนาะมีบาดุเวติโคมีโคจิอืมตาชะนิดีพันในเทวะดักมาลอจิกากวนเจพู เนาะวิบล่อนจะเจอาเสียเงินเพราะเพศตรงข้ามบ้าปลองตาเทเวในจีกันเลอะในไม่ไม่ปวดมือนี้ในจีกันเลอะลรืปวดความขัวในไม่ไม่ปวดควานี้ในจีกันเลอะหรือปวดเมื่อยหูนบ้าปล่องดาตาเลยตานไข่เทเวดาวิบล่อนนี่เดาเทเวดาการใช้ใจไม่ควรฟุ่มเฟือยสูกร้สูจีนี่ยตะเกือบ้านเลือดสัวอาตะเลือดหรือย่อเคโกเกออาเวดาอาเก๋กับมาบ้าสู่เตเวดาจีจานี่สัวเพอเก๋เพอเก๋ ตาลูตาชวามีโอ้ทอดดึวเทนี้หลอมาอาตเาะเลิบลาเบลักเกชดตึนีเออเอาไวเนี่ยเอาเวตาทูตาด่วเ,เวดาปะลาโอเพ่เลืสันดีดนีเ่เด้าเนาะเริมอข้อที่เคเวลาโอเพ่เหลืวันอังคารเนาะเรมมือน,นี่สีเดานี้กลยเวดา้เลายอยู่โกรธเดวด้คนรักให้ความช่วยเหลือววลาเอ็นานี้เวดวได้ก็ซัพพอร์ตก็ชดเืยก็มาเจร้า วิบลอนี้เทวดาได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ว่าผู้กิตาประหว่าเลออาเกนคู่หน้าที่ธ้านที่ด้านนี้เกดชอดวกิหินตามาเจอเทวดากว่าเราอุ้เลเรื่องมนินิที่ด้านนี้อ่อวิบล้อนนี้เดี๋ยวเทวดาเลือการงานมีปัญหาต้องแก้ไขกว่าที่ไ้หนนี้เทวดาตาผิดตาม,มาเล่นมาออนี้ อ๋อตาโกตาเคก็อู้ทอเลินหนึ่ก ouais, ¿no? ับ okay. de ้าบัวบ้ากีอ๋อนี่หรอเออเอาไว้นี่มีเทเลต่อเทเลบ้าตบ้าดึเจนบ้าบ้าเนบ้าเหลจารเลตระพิญโยพงเจริญนี่หรอเนาะเอาไว้นี่กว่าเราเพล่อเราเรามือต็มนี่ที่จะพาวงโอเคกว่าเราเพล่อเราเรามือขีนีเราวันอังคารที่จะพาเตเวด้าจิจใจอีการเงินส่งผลดี ควรเอาใจใส่เรื่องสุขภาพเสียเงินเพราะเพศตรงข้ามหรอเทวดาปวาที่ไพ่หนีการเงินส่งผลดีเทวดาบ้าขาดดอกคลุยจีจีหนีเลเซารีารนะีบ้าบ้าหรอเนาะบ้าชาตินักกินหรอเทวดาปวาร์โอเพลอหรอละว,วันอังคารมื้อขีน่นีหนีอ่ากับบ้ากัาทเวลหรออาตาโอชัวเคลเติจีฟูเทวดาหรอข้าวเย็นะยดิเม่ อาตาโชกตาชาวบอุด้วยชิตาบ้ามือกลัดทาที่นบก็โอนนะบ้าฟุตเสียนบาก็ลอดตุ๊บลอดสาบ้ากันเลยตาอ้ชูคลีเตเวนบากชวความโวหลักยาแต่จีโหวุอนี้ตาเล่นบาก็ลอดตัดข้างเราหเดเวนได้เลยอนะใจีกันเลือเลยป่วเลยเพศตรงขามนี่ยไม่ไม่ปกควานี้ในจีกันเลือเลปวเมื่อคูเนะไม่ม่ปรเมื่อนี้ในจีกันเลือเลือวปกว่าคูนี่เอ อาปอปอตะนอดิจเตนน่ะบักกะเดคลุเดจีนึปอมมื้อละกว่าไปตากกรีเน่ตุลเวพาเนี่ยตะนอดนิเนาะตากกะโอปาสากุ๊ตเดียวตะข่อยเยพอน่ะจะปิดว่าเว้นิเนาะปอมมื้อถึงนักยะช่อตะบ้าปารากว่าปอกควางกรีเน่เดกว่าข่อยเยเมลุครูจีวเนี่ยตุลเลเวสีจีลอเอออะโคได้เนาะจะไปบลอตน่ะเจผู้เนเจกะลึกกะลบบะบุลบะตีนไห้กูเนาะน่ะควเอากรีเน่มีอะเวควานตันกี่บ้าน่ะลืออกุ๊ตเดียวตะข่อยเยพอนี่มี อาโอเวด้าวิบงนเช่นนัตรงีลาวเวน่าอาเกษวิญญนะบ้าโอเวด้าวทได้ละอากั้แต่ใน那个ต่เลาขี้บับลแตจีฮูดเดวดาเก้วเราเพื่อเราเล่มมุเส้นี่วันพุธสีาะ้าเนาะกูเอเวด้าจิตใจมีลาบเป็นทรัพย์สินสอสำเร็จสมความประสงค์ศัตรูจะเพลภัยไปเองมีลาบเป็นทรัพย์สินเเวด้าเลยนะกดัดุนบ้า ตัถุิฐุวันอเกเวดาตัถุตาโตหรืออัมมิเวดาครูจีติธภาเทเวนี่ทางข้างโหลเจนะหุกว่ากว่าอมุสฺเวนนิโปติธภาหนอมีลาภแต่เรื่องมีลาภนี่เอาเวเอ่อดิตอดกว่าโทถีล่ะเนาะแล้วไม่โทถีแต่เรื่องโชคลาภนี่ล่ะคอมยเกตาเอ่อตะตากลูกตาจีตะคาฤกนะกอบาจิจาเทอะซื้อเอดอเทเวดาหนอนะกันดูที่บ้านละอัมมิเวดาตัถุตาโตหรือมีครูจีเทเว เอออาพูแต euh, ่ตอนนี้เยรทูบอกว่าถี่นหน้านเอตบาปุยขีบาปุย่ะปุยบอกว่าสากลีกลูกเบกลอนติดพันหนึ่าซอยากว่าบ้านบโอบากรซิโอนายาเรโอปาราเไว้ในตราพินโยเตวิดาหนอเออเตวิดาปวาติไฟ้นีกันดุนี้บ้าตาชุกชวันดินี่ลาเมทูจีวิบรนสสำเร็จสมความประสงค์ในเตวิดาในตามุลาตุปะที่ตะพนนีเล่าชบปุยเท่าที่นัะหรอเตวเดความมุสลิมว่าบ้าชู้ิี้เมกา นอคูจีเดกนิปาจีตามุลาโตปาติปาเดเกโตปาถวจีเตเวดาวุรโลนี้ศัตรูจะเผไผ่ไปเองเนนดุนาดาปาลากว่านมึกบาติรพาณีอาสนาเกษเผ่าดกกลมมึกกลมมากวิเวดาที่หลอมานาตนิบาเตเวดาจิจานินีเออปราปัวๆเอาอาเซปีเกตว่ามุซนิลตะตนิใหญ่บอ เราปล่อาอนเราเริมุ่ันหนีดนไปเดี๋ยวมายากความแม่รัวตาเชียเน้ะกบ้ากบ้าตน่อยยิ่งชหนาตบ้ามาเรืออก้ตน่อจงหรอตาคานี่หยิงชหนกมาจตาเราไม่ม่ไมลดอไรนต่างิบอเะนงแก้่าเรเพเราเริมมุ่งม่นนีวันพาริัสบดีเตวได้ใจใจอีมีหลักฐานมั่นคงยิ่งขึ้นมีลาเป็นทรัพย์สินเงินทอง จะได้รับฟังคําสอนที่ดีเทวดาปาลเราเพลินเราลมุนวิณีวันพฤหัสบดีนี้มีหลักฐานมั่นคงยิ่งขึ้นเทวดาอ่าปกติจะเรเขาเลยเมตตาอุตาส่วนล่อนินนโนก็อุบาตาอุตาส่วนล่อนเลออาเกออาเกอเท่เทวดาวีบลอนี้มีลาบเป็นทรัพย์สินเงินทองกันดูนี้บัตถายชุกชัว่าลาเมตตาถูกตาตกลู่จิตที่พระศิโกโลเทเว เอออาโคตนนี้รือว่าเราตลอดชอดอกบานเอาไว้ห้าบุรีบ้าเนาะอเมือว่าผิีกนากที่เสี่ยมจตาป้นป้าโอปาสีม่วัว่าเขาเดินเลืองเรากรุบเริ่งจีนดูคู่ดูฉีโอปสีเวดาจิจันนี่วิบลอนี่เวดาความมลุนีนี้จะได้รับคําสอนที่ดีตึอกันดดนี้บ้าตาู้ลูเนลูและอีอวานี่เนาะเทวดาจิจันนี่เออ เนาะเจวีนาเนี่ยมีเวลาด้กว่าเราอุ้มเพลินเลยมุลุยนี่ที่เดือเก้กว่าเราอุ้มเลิเราละมุเย็นนี่เราวันศุกร์เนาะอยู่กว่าไม่ได้เราวันศุกร์เจวีนากว่าที่ไพนี่จะได้เข้าร่วมพิธีสําคัญได้ลาบเป็นสิ่งของหายากระวังทรัพย์สินจะสูญหายเจวีนากว่าเราอุ้มเลิเราละมุเย็นนี่ที่เดือนี่เนาะวันศุกร์นี่เด้อเจวีนากว่าที่ไพนี่กันหึกงหลอบ้านเลิมหมูเลื้อเปรยเลืออัปโตทอง นามุเปอมุอัปโตทอเปออัปโตทอเตวิดานกันหนึ่งหลอบ้ามุเปอโตทนี่มเรือบวกยี้ลานีมุมแต่ดูเปลแต่ดูีเนบ้าบไม่ไม่ด้อยู่กลาหลองยอเนกันหนึ่งหลอบ้าพูเรือปาผู้เกสปลามามุมาเปลอนปากะเวบ้าพูนนาที่เนาะเนกันเลนหนึ่งหลอบ้าเรปากลาเออจะจานี่ี่เวิดาอุบลนี่ได้ลาบเป็นของเป็นสิ่งของหายาก นึกโดณีบาจะไปได้ตาเอ่อชุกอีชุกวาหรืออเกเวดาตาละนครอกเออถ้าแค่นี้จารย์เรียกเขาเลยอะข้อเนี้ยน่ะไม่นะโดณีบาเอ่อตาชุกอีชุกวาตะละนุรูปบาทจะคาคาอิงตันคายบาสันนิไพอีลีอยากรู้ว่าบาหนอเกเวดาตารูปบาทคารีหะครูว่าอกสิโกมะฮีตาดูเอ่อจปาสันนี้นารี เออบรนตะคาอีอมเดรตะคาอีต่นี้ยยดนที่บ้านี่ให้ตาดูจี่ใจให้เหมาะเนาะเออนักดาุนี่บ้าตา่อถูกตาตรวตาช่วยโชคว่าตาเลนหาคือออกโ้ที่เดพานีริบ้าชานะกีเต่ได้นบ้าพละเลินต่ถูกตาตรวที่เดพากลมูลมาระวังทรัพย์สินจะสูญหายแต่วด้จีจใจนี่นอลีเพดเอเพดกดอลบาเทลโลติตนการบ้าพันล็อกอเนาะเอ่อโซอมัสีเดอรมัสีดอ no lot take with you ba er sarachi phi de de blo la let you lot er ba blo sat de we na ta ni ni de de quan de no cho click cho clone na cha ni o ka je no tan no ni de le wa la ta lop le supermarket de pa la ka fo mo ni de te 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 la ba ki we ba chi jan ni de fo le kwa we ta pen ni er cha ni o yin ba blo ka เอนอนที่ชิ้ตข้อเน่ปีเราควรนางวิปเราไว้นาคจกีจะนี่หจีเอิร่าพวกเาสาธไว้นาปะเาโอเพื่อวันสุ่มือเยนนีทิิภาเก้เลยวันเสาร์เรเลมือคืนนีทิฏิภานีเตวดามีงานสำคัญเข้ามาให้ทำเอ้ยเตวดาเราอุ้นเราตั้มาลอารีดุเรื่รดูนี่บ้าเรื่องรก็มาบ้าโอ้เรตั้มาลอารีดุเตวิดาวีรนี้เตวิดาเพื่อนฝูงยกย่องเป็นหัวหน้า นั่ต <agile engagement. S 1> ้องมุดตะโกติด่านนี้ก็ยู่ยอดนะก็ป่าดาลินเมตาาคูเทวดาในจันนั่นหรอวิบรอนี้เทวดาการเงินอ่าไม่ว่าการเงินหมุนเวียนดีบ้างการตัู้เชียวินิตรีต่เรืงุดหมานี่เนาะ อกอมยามินนูละหาท่อนูละหาท่อภาษาตะนากีเนาะทบลออีอีซิซิลอเนาะบากาเดคลูกิติรีเออเอาไว้นี้ป่านละอุเปรละมื้อคืนนี้ละวันเสาร์ศุกร์นี่อ๋ออไว้นี่ดูบาตุเลตะปะตุเลดิเต็มตะปะมาเนาะซระพิงโยเอาไว้ดาเอ่อทูปะดว่าปะไว้ดาจาๆนี่ๆเนาะเมวีบลอนี่ตะลวย look at that no ta chu chu wa ni devada สีแดงสีส้ม no alue wo no alue orange ah no alue we planed the alue at the kan no ta chu chu wa banee athu long we planed the alu we planed the atao ta leao thao ni a wa the why athu the thu ni a thao va ko da ja ni oh เออก็ไปที่ตาดูจันเล่นอ่ะสีเทาคนเราอุไมอย่างใครเจ้าเมกาเดินพื่อไม่เหลงเลยแล้วก็เปียกไปกว่าที่เด้อเดี๋ยวจะรอเมริกาอ๋อเลยก่อนโอเคโอเคไอ้สีเทาอีกอี๋หนอตารวยใจอ่าในตัวบ้านมาบักตึงนี้เทวดาอ่าเทวดาตาแต่ชั่ววินาทแต่ชั่ววาร์บัสที่อ๋อเออเอาเว้มิวิดาตัวนี้ใหตาทุตาด่วนเนาะไม่บ้ากีไม่บ้ากีเด้อเนาะกัะหน่าอ๋อปาก บ่อยู่แต่ได้ฟังหวยหู่มาเนาะแล้วบ้านนาออนี่น่ะกูตุปานว่าปาติณน่ะกูตุปานตามยนต์นาออแค่เลยแค่จนเกเรว่าปานิกาอืมเนาะถ้าเลตาทูตาดั่วใจนิดๆกว่าเลยไว้ด่าดั่วไว้ด่ามือดั่วไว้ด่าลาดาตาเกิดเข้าจันนี่เห็นเราจันนี่เหรอก็รู้บ้านเลยก็รู้บ้านเลยก็มาบาๆโอเคปาปลาเดทอย่างจุปาเจไทลอตามหรือ